มาท่านผู้ชมมี เอฟ ซี บอกว่าตามหนูตัวนี้ให้ดูหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยฮะที่มันมาหลังจันนะครับผมแล้วปลาเข้าไปพอดีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมันวิ่งพรวดเลยท่านผู้ชมนะตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่โขนะผมเนี่ยฮะปลาเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดูมันวิ่งท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ช่างก็เลยเอากับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่านะครับผมเนี่ยฮะวางไว้บนหลังจันเลยท่านผู้ชมฉีดน้ำหอมช่างสายล่าเรียบร้อยท่านผู้ชมวันนี้ฝนมันตกน้อยๆด้วยนะครับผมเนี่ย ดูกันว่ามันจะมาไหมท่านผู้ชมเนี่ย ดูเลยดูเลยท่านผู้ชมเนี่ยอ่าดูแล้วฝนตกแรงด้วยด้วยนะครับผมเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมมันได้กินน้ำหอมช่างสายล่าครับผมเนี่ยเอาเอาดูกันมันจะขึ้นกินไหมท่านผู้ชมนะเหยื่อขี้ใต้นะครับผมเนี่ยเอาเอามาเอามาท่านผู้ชมมันตามกินมันตามกินมามันบอกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มาขี้ใต้ช่างสายล่าดูวะกัดกรวบเลยโอ้โหทีเดียวเรียบร้อยท่านผู้ชมเนี่ยไม่เหลือคาหลังจันเลยครับผมเนี่ย เอาไปชมกันตอนเช้าผมไปฮะ
กับลั่นซะแล้วท่านผู้ชมเนี่ยอ่าจันไม่ลั่นนะผมเลยนี้จันไม่มีอะไรเข้าแต่กับเหล็กลั่นท่านผู้ชมไปดูสิตัวอะไรวะน่ะท่านผู้ชมเอ๊ โดนจนได้มั้งตัวนี้โดนจนได้มั้ง เจอเหยื่อขี้ใต้เข้าไปท่านผู้ชมเนี่ยไหนไหนไหนดูดินั่นไงนั่นไงท่านผู้ชมโอ้ยเบลเลอร์เลยนี่วะทีแรกว่าเล็กท่านผู้ชมตัวตัวนั้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยที่เราตามกันอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมนี่ครับไม่ นี่ไงนี่ไงโอ้โห เสร็จ โอ้ยเป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยอ่า มี เอฟ ซี บอกว่าตามหนูให้ดูหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยไม่เหลือท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหหางด้วนด้วยท่านผู้ชมเนี่ยหางด้วนหางด้วนท่านผู้ชมเนี่ย เป็นไงผมเนี่ยอ่าเหยื่อขี้ใต้นะครับผมเนี่ยนี่เลยนี่เลยแหมแจ๋วไหมท่านผู้ชมเนี่ยน้ำหอมช่างสายล่านะครับผมเนี่ยนี่เลยขนาดฝนตกนะผมเนี่ยมาด้วยท่านผู้ชมสนใจผมเนี่ยจันดักปลาผมจันดักปลาก็เข้านะครับผมเนี่ยกับเหล็กชุดโมสตาเลสช่างสายล่าเหยื่อขี้ใต้ผมเนี่ยน้ำหอมช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ